สวัสดีค่ะ โค้ชมนคนปั้นคนสำเร็จค่ะ วันนี้จะมาด้วยภาพนี้ค่ะ อยากจะให้ทุกคนได้ดูภาพนี้ก่อนเลยนะคะอ่ะ โอ้โห นี่คือตัวมนเองค่ะ ตัวมนเองค่ะ ตอนน้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม คือตัวใหญ่มากๆ ตัวใหญ่ชนิดที่ว่าตัวใหญ่กว่าผัวอีก ตัวใหญ่แบบ ใหญ่โตมโหฬาร น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง กิโลกรัม คุณดูนะคะ เอวใหญ่มากประมาณ สามสิบสาม นิ้วนะคะ แล้วก็ ดูเหนียงนะคะ เหนียงใหญ่มาก ดูแขนนะคะ แขนใหญ่มากนะคะ แล้วก็ดูพุงนะคะ พุงใหญ่มาก ขาก็ใหญ่มาก เอาเป็นว่าโดยรวมแล้วก็คือตัวใหญ่กว่าผัวไปแบบว่า แบบเท่าตัวเลยอะ คือตัวใหญ่มากอะค่ะ คือเอาเป็นว่า คือมนย้อนกลับมาดูตอนเนี้ยมนยังรับไม่ได้เลย แล้วก็นี่ก็คือภาพจริง ไม่ใช้ stand-in ไม่ใช้อะไรทั้งนั้น คือตัวใหญ่จริงๆค่ะ ตัวแบบมโหฬารมากๆ คือน่ากลัวมาก เห็นแล้วแบบ เธอเอ้ย คือจากคนที่เคยตัวแบบไม่ใหญ่อะ แล้วพอมีลูกอะค่ะ มนมีลูกมาแล้วสามคนนะคะ แล้วก็ คือดมข้าวก็อ้วนแล้วอะ แล้วก็แบบไม่ออกกำลังกายอะ แล้วคือกินมื้อเย็นดึกๆแล้วก็กินจุกกินจิก กินเท่าไหร่แบบไม่รู้จักพอ กินอาหารไม่เป็นเวลา แล้วก็ชอบกินของเหลือจากลูก อ่ะ มนไม่รู้ว่าทุกๆคนที่ฟังมนอยู่ตรงเนี้ย เป็นข้อหนึ่งข้อใดที่มนได้พูดไปแล้วหรือเปล่า ถ้าใช่ มนบอกเลยเลยค่ะว่ามันลดยากมาก มันลดยากชนิดที่ว่า แล้วฉันชาตินี้ฉันจะผอมได้อีกหรอ ชาตินี้ฉันจะลงมาได้อีกได้ยังไง มนบอกเลยว่าคุณต้องมีตัวช่วยว่ะ ถ้าไม่มีตัวช่วยก็คือแบบก็อ้วนอย่างเงี้ย คือมนอ้วนจริงๆอ่ะ คือ คือ คือรูปมันหลอกกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะว่ามนอ้วนจริง ในรูปเนี่ยจะหนักอยู่ประมาณที่ เจ็ดสิบสอง กิโลกรัมนะคะ คืออ้วนจริงๆ แล้วตอนนี้ค่ะ ปัจจุบันเนี้ย อ่ะ คุณ คุณดูหุ่นมนปัจจุบันนะคะ หุ่นมนปัจจุบันนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวถอยให้ดูนะคะ หุ่นมนปัจจุบันตอนนี้คือตัวเท่านี้นะคะ นี่ ตัวเท่านี้ ในหุ่นเนี่ยนะคะ มนน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสาม กิโลกรัมนะคะ นี่คือ ห้าสิบสาม กิโลกรัม น้ำหนักอ่ะต้องถอยให้ดูอีกค่ะ น้ำหนักมนตอนนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ลดไปทั้งหมด สิบเก้า กิโลกรัมค่ะ ถามว่ามนตัวเล็กแบบไซส์ S เลยไหม ไม่ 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 ไม่ได้ไซส์ S ขนาดนั้น มันเป็นคนโครงใหญ่อยู่แล้วค่ะ น้ำหนักตอนนี้ ห้าสิบสาม กิโลกรัม ลดลงไปทั้งหมด สิบเก้า กิโลกรัมนะคะ นี่เลย แต่ในรูปที่คุณเห็นเมื่อกี้นะคะ มนน้ำหนักอยู่ที่ อ่า เจ็ดสิบสอง ลดลงไป สิบเก้า กิโลกรัม คือจะต้องบอกว่าถ้าตัวขนาดเนี้ย มนก็ต้องมีเคล็ดลับป่ะ มนต้องมีตัวช่วยป่ะ มนจะ ลดเองออกกำลังกายนับแคลลดอาหาร เพื่อให้ตัวลงมาเหลือ ห้าสิบสาม กิโลกรัมเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะ ระบบเผาผลาญมนไม่ดี มนน้ำหนักตัวเยอะมากนะคะ แล้วก็มนมีลูกมาแล้ว ระบบเผาผลาญมันพังหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นการที่จะกลับไปเป็นสาวๆตัวเล็กๆ น้ำหนักลดเนี่ย มนต้องใช้ตัวช่วย แล้วตัวช่วยของมนก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อ่ะ ย้อนกลับมาดูหน้ามนก่อน อ่ะ ตัวนี้เลยค่ะ ตัวนี้มนใช้กาแฟ original นะคะ แล้วมนก็ใช้เอสชัวร์ ทานสองตัวคู่กัน มนบอกเลยว่าผอมจริงๆ ตัวกาแฟเนี่ยนะคะ มันจะเป็นซองแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นซองแบบนี้นะคะ ทานเป็นกาแฟทานแทนปกติเลย ทานแทนกาแฟที่คุณทานปัจจุบันเลยค่ะ เปลี่ยนมาทานตัวนี้ เพราะตัวนี้ค่ะ มันแคลต่ำอยู่ที่ หกสิบ แคลเท่านั้นเอง แล้วก็รสชาติอร่อยมาก กินแทนกาแฟทั่วๆไปได้เลยนะคะ คือเมื่อก่อนมนก็กินกาแฟตามรถเข็นก็มี แล้วก็หรือกินตามร้านกาแฟในปั๊มก็มีค่ะ แต่ตอนนี้มนไม่กินเลย มนมากินพวกนี้แทน เพราะตัวนี้ มันเป็นครีมที่ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ แล้วก็เป็นแคลต่ำ แล้วก็ที่สำคัญคือช่วยลดไขมันในเส้นเลือดด้วย คือดีมากๆ ยิ่งกินมันก็ยิ่งผอม บวกกับมี L-Carnitine fumarate ที่ช่วยไปปรับระบบเผาผลาญในร่างกาย ทำให้มนค่อยๆตัวเล็กลง แต่ถามว่าลงแบบวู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 บเลยไหม ไม่ใช่ มนไม่ได้ผอมแบบรวดเร็วขนาดนั้นเปล่านะคะ ส่วนเอสชัวเนี่ย เอสชัวเนี่ยค่ะ เฮ้ยมันดีมากแก มันเป็นแคปซูลกินง่ายมาก แคปซูลแบบนี้ แคปซูลแบบนี้ อ่ะ เป็นแคปซูลแบบนี้นะคะ กินง่ายมาก คือแค่กินก่อนอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดอะ มันจะอิ่มนานมาก แล้วมันก็คือเรียกว่ามันก็จะผอมแบบ ค่อยๆผอมแบบเร็วอะมันเป็นกลไกธรรมชาติ ทุกตัวเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ไม่มีส่วนผสมของยาอันตรายทั้งสิ้น ไม่มีส่วนผสมของยาลดความอ้วนใดๆเลย เพราะฉะนั้นใครกินตัวนี้นะคะ มนบอกเลยว่าผอมจริงๆ ตั้งแต่ขายมานะ มนยังไม่เคยเห็นใครที่ไม่ผอมเลยค่ะ คือผอมมากๆ ผอมทุกคนเลยผอมจริงๆนะคะ กาแฟตัวนี้กับเอสชัวตัวนี้ทานคู่กันค่ะ บอกเลยว่าผอมแบบหนึ่งเดือนผอมแน่นอนผอมจริงๆนะคะ แล้ววันนี้ค่ะมนมีเซตนะคะ ให้ทุกคนได้แบบว่าได้ลองอ่ะได้ลองได้ลองนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ มนบอกเลยว่าวันนี้เซตนี้คือดีมากๆค่ะ เซตนี้เลยค่ะ สูตรผอมแบบคุณมน ตัวมนเองลดความอ้วนมาได้ สิบเก้า กิโล มันต้องมีสูตร มนกินกาแฟนะคะ ในช่วงสายๆหนึ่งซองค่ะ แล้วคือมนกินเอสชัวค่ะ ก่อนอาหารกลางวันหนึ่งเม็ดค่ะ แค่นี้จริงๆ แล้วมันจะผอมแบบผอมเลย ผอมแบบผอมลดลงมาเลยค่ะ ผอมจริงๆ มนไม่ได้โม้นะ การที่จะลดความอ้วนได้ สิบเก้า กิโล แม่งมันต้องมีวินัยมากๆเลยอะ มันไม่สามารถที่จะวางไว้หลังตู้เย็นแล้วผอมได้ ทุกอย่างต้องเข้าปากนะคะ สูตรลองผอมของมนนะคะ แปดร้อยหกสิบเก้า บาท ได้กาแฟหนึ่งกล่องกับเอสชัวหนึ่งกล่อง ทานได้ประมาณ สิบ วันค่ะ ตัวเซตเอาจริงค่ะ ทานได้หนึ่งเดือนค่ะ อันนี้ recommend และเป็นเซตที่ขายดีที่สุดนะคะ ได้กาแฟสามกล่องมีสามสิบซอง เอสชัวร์สองกล่องสิบห้าเม็ดสองกล่องเท่ากับสามสิบเม็ดนะคะ กินได้หนึ่งเดือนค่ะ เซตนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท คือผอมเลยค่ะ ผอมหนึ่งเดือนมนการันตีค่ะ ว่าผอมจริงๆค่ะ ส่วนเซตผอมชัวร์อันนี้ทานสองเดือน อันนี้ฮวบเลยค่ะ มันเป็นการทานต่อเนื่องแน่นอนอยู่แล้วค่ะ การทานอาหารเสริมต้องทานต่อเนื่อง ถ้าคุณทานไม่ต่อเนื่องมันไม่มีทางผอม มนแนะนำเซตสองเดือนเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าเซตหนึ่งเดือนเนี่ยมันตก หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าสอง สองเซตมันก็จะเป็นเอ่อเกือบ สี่พัน แล้วใช่ไหมคะ แต่เซตผอมชัวร์ค่ะ ถ้าซื้อเซตสองเดือนตัวนี้นะคะ เหลือ สามพันเก้าสิบเก้า บาทเอง แล้วส่งฟรีด้วยค่ะ คือผอมเลยค่ะ ทานครบสองเดือนตัวนี้ผอมเลยค่ะ ก็อยากให้คุณเปิดใจลองนะคะ แต่มนจะบอกว่าเซตที่มนขายดีที่สุดก็คือเซตนี้เลยค่ะ สูตรผอมแบบคุณมนคือเซตเอาจริงค่ะ เซตนี้นะคะคือทานง่ายหนึ่งเดือนค่ะ ตูดูสิคะตัวเมื่อก่อนคือมนตัวใหญ่แล้วตอนนี้คือ S แล้วอะ S เหลือตัวนิดเดียวแล้วอะถ้าใครกินตามคุณมนก็จะได้ผอมแบบคุณมนค่ะ สิบเก้า กิโลที่หายไปมนทานเซตนี้ผอมเลยค่ะผอมจริงๆ ถ้าใครสนใจทานนะคะ ทักหาคนที่แชร์ไลฟ์สดโค้ชมนตอนนี้ได้เลยนะคะ เขาจะแนะนำสูตรแบบคุณมนนะคะ เซตเอาจริงผอมแบบคุณมนเลยค่ะ มนขอเวลาหนึ่งเดือนในการทานแบบมีวินัยนะคะ คุณผอมแน่นอน คุณผอมแน่นอน และคุณผอมแน่นอนค่ะ ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เซตตรงนี้ที่มนแนะนำเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ คุณจะผอมแบบว่าปลอดภัย ผอมแบบเอาจริง ผอมแบบรู้เรื่องนะคะ กลับมาผอมสวย กลับมาเป็นเหมือนสาวๆอีกครั้ง กลับมาใส่เสื้อผ้าสวยๆได้เหมือนเดิมนะคะ สนใจทักหาคนแชร์ทั่วประเทศได้เลยค่ะ หรือทักมาที่โค้ชมนก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ฝากไว้นะคะ กาแฟแล้วก็เอสชัวร์ค่ะ